บ้านนะบ้านรกจริงๆเลย โอเค เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเจ้าตุ๊กตาตัวน้อย เรียบร้อยกว่าจะจัดบ้านเสร็จ บ้านยังไงดูยังไงก็รกอยู่ดีแล้วจะนั่งดูทีวีได้ไงเนี่ย ทีวีย้ายได้ไหมเนี่ย ย้ายได้แค่นี้แหละ ส่วนโต๊ะเหรอ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ฮะง่ายจังเลย แค่นี้บ้านแสนสุขของเราก็เสร็จแล้ว ใครมากดออดเนี่ย อ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเยลโล่ เด็กๆสวัสดีนะก่อนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆอ๋อคือฉันจะฝากลูกของฉันหนึ่งคนแล้วก็หลานๆของฉันหน่อยได้ไหมล่ะ ได้ไม่มีปัญหาหรอกน่าจะได้แหละ โอเคงั้นฉันฝากหน่อยก็แล้วกันเด็กๆเป็นเด็กดีกันนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ ฉันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย โอเคเด็กๆตามน้ามานะ ไปกันเถอะ เล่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  เอาล่ะจ้ะเด็กๆมาแล้ว เย่ ฟิว ไม่เอานะเด็กๆไม่เอาลงมากันเลย ฮะ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคเด็กๆดูทีวีกันไหม ดูค่ะ ตรงนั้นนะเดี๋ยวนั่งกันดีๆเรียงกันดีๆจ้ะ ก็ห้ามทำอะไรพังนะเพราะว่าน้าเพิ่งจัดบ้านเสร็จนะ ตุ๊กตาโซนนู้นด้วยถ้าจะเล่นก็บอกนะ เดี๋ยวน้าเปิดทีวีให้
โอ้ย ห้องน้ำดีกว่าไม่ไหวแล้ว
โอเคงั้นนะไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ ฮ่า ฮ่า น่าเบื่อแล้วอะ
ใช่ใช่แล้วน่าเบื่อแล้วอ่ะ
ดูเรื่องนี้ดูบ่อยแล้ว
นั่นสิใช่แล้วน่าเบื่อแล้ว
นั่นสิ
เฮ้ยโฟตุ๊กตาไปเล่นไปเล่นไปค่ะผมไปด้วยหนูไปด้วยไปแล้ว
ตุ๊กตา จริงด้วยไปเร็ว ได้ได้ได้ไปแล้วไปแล้ว
ไปกันเถอะเย้ เย้
เย้
สนุกจังเลยนี่แหละเทศาสตร์แล้ววู้สนุกจังเลย
นี่แหละ วู้ฮู้
เย้
เก
สนุกจังเลยนี่แหละเทศาสตร์แล้ววู้สนุกจังเลย
น เดี๋ยวไม่ อี
เย้
อี
สนุกจังเลยนี่แหละเทศาสตร์แล้ววู้สนุกจังเลย
เย้ วู้ฮู้
เย้
เย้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 
สนุกจังเลยนี่แหละเทศาสตร์แล้ววู้สนุกจังเลย เย้
ไปนี่แหละไปดูการ์ตูนต่อเถอะเบื่อแล้ว
สนุกจังเลยนี่แหละ ก็น่าสินะไปดูการ์ตูนต่อเถอะจะได้หายเบื่อหน้าสิ
นั่นสิป้าป้าป้า ใช่ เฮ้ยน่าเบื่อไปดูการ์ตูนต่อดีกว่า ฮ่าฮ่าสนุกไม่เปลี่ยนเลย
But it will never get you. It comes and throws a lightning bolt right at you.
อาบน้ำเสร็จสัก ที ไปผ้าขนหนูดีกว่า
Before you know it, now your pulse starts racing.
เด็กๆ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเช็ดอีกทีเช็ดอีกที <gasps> ไม่จริง เด็กๆทำไมตุ๊กตาน้าพังขนาดนั้นน่ะหนูไม่ได้ทำค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็ไม่ได้ทำ
มันเกิดแผ่นดินไหว
ใช่ใช่แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
นั่นใช่ใช่เกิดแผ่นดิน
แล้วทำไมตอนน้าอาบน้ำน้ำถึงไม่สะเทือนล่ะ
แล้วดูสิเนี่ย เลิกดูทีวีเลย ตุ๊กตานะพังหมดแล้ว เน่ ไปกินไอติมกันไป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 เฮ้ยเดี๋ยวอย่าข้ามถนน